รู้จักดร.ศิรินัดดา หักพาน ภรรยาบิ๊กโจ๊ก ทายาทนักธุรกิจดังภาคใต้ มรดกเกือบพันล้าน จากกรณีบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าสามารถตรวจสอบที่มาทางการเงินของตนเองได้ ยืนยันไม่เกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์แต่อย่างใด พร้อมระบุด้วยว่ามรดกของพ่อภรรยาที่กำลังจะรับมอบ มีมูลค่าเกือบพันล้าน ทั้งกิจการสถานีรถโดยสาร และอสังหาริมทรัพย์ในภาคใต้ ดร.ศิรินัดดาหักพานหรือกุ๊บ เป็นบุตรสาวของบัญชาพานิชพงศ์ นักธุรกิจชื่อดังในภาคใต้ รู้จักกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ตั้งแต่สมัยกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมปลาย โรงเรียนมหาวชิราวุธ จังหวัดสงขลา ซึ่งตอนนั้น ดร.ศิรินัดดากำลังศึกษาชั้นมัธยมปลาย โรงเรียนวนารีเฉลิม จังหวัดสงขลา ครอบครัวของดร.ศิรินัดดาทำธุรกิจท่ารถโดยสารที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด พร้อมกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจที่ดินในภาคใต้ ส่วนครอบครัวของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ในตอนนั้น ฐานะครอบครัวปานกลาง ข้าราชการ แม่เป็นครู พ่อเป็นตำรวจชั้นประทวนที่จังหวัดสงขลา เส้นทางรักของบิ๊กโจ๊กและคุณกุ๊บรู้จักกันจากการเป็นเพื่อนของเพื่อน ได้พบหน้ากันบ่อยที่สนามเทนนิส เพราะว่าฝ่ายชายเป็นนักเทนนิสเยาวชนทีมชาติ และได้มาสอนเทนนิสให้ จุดเริ่มต้นความประทับใจมาจากที่พี่โจ๊ก เป็นคนมีมารยาท พูดเพราะ เรียนหนังสือเก่ง เล่นกีฬาเก่ง โดยอุปสรรคแรกของความรักคือพ่อแม่ไม่สนับสนุน เนื่องจากทั้งคู่ยังอยู่ในวัยเรียน จึงค่อยๆห่างกันออกไป คุณกุ๊บเรียนม.5 ส่วนบิ๊กโจ๊กไปเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร แต่ถึงอย่างไรก็ยังติดต่อกันผ่านทางจดหมายเรื่อยๆ กระทั่งต่อมาคุณกุ๊บเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เข้าศึกษาต่อณมหาวิทยาลัยรังสิตกรุงเทพ ก่อนจะไปศึกษาต่อณประเทศออสเตรเลีย แต่ยังมีการติดต่อกันอยู่ตลอด โดยบิ๊กโจ๊กเริ่มต้นเส้นทางการทำงานในตำแหน่งรองสารวัตรปี 2537 บิ๊กโจ๊กและคุณกุ๊บรักกันมานานเกือบ 30 ปี เรียกว่าเป็นรักแรกและรักเดียว แต่ความรักของทั้งคู่ไม่ได้หวานชื่น เพราะบิ๊กโจ๊กอุทิศเวลาให้กับการทำงานจนแทบไม่มีเวลาให้ชีวิตคู่ โดยทั้งคู่เพิ่งสมรสกันเมื่อปี 2556 คุณกุ๊บก่อร่างสร้างตัวบุกเบิกธุรกิจด้วยตัวเอง โดยไม่พึ่งเงินที่บ้าน เป็นธุรกิจยาสีฟันและผลิตภัณฑ์เสริมความงาม ขณะที่บิ๊กโจ๊กเองก็เติบโตในหน้าที่การงานราชการตำรวจมาเรื่อยๆ ปัจจุบันดร.ศิรินัดดาหักพาน เป็นกรรมการบริษัทระโนดเดินรถจำกัด จดทะเบียนเมื่อ 30 ธันวาคม 2512 ซึ่งเป็นกิจการสถานีรถโดยสารธุรกิจของครอบครัวตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ ส่วนกิจการผลิตและจำหน่ายนำเข้า ส่งออกเครื่องสำอาง เวชสำอาง อาหารเสริม อุปกรณ์ความงาม แจ้งยกเลิกกิจการไปแล้ว